สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกมเหมือนเดิมมาแล้วเรา Origin นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรทุกคนนะ ผมผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าผมแอบดอง <laughs> ผมไม่ได้แอบดองหรอก คือผมมันไม่มีเวลามานั่งไล่เช็คทุกคนนะ ก็คือตัวตั๋วพรีเมียมผมดองไว้ ห้าสิบ กว่าใบได้ไงก็ไม่รู้นะ เอาจริงงงเหมือนกันนะ แต่ถามมีการ์ดที่อยากได้ไหมก็ ก็เฉยๆนะ ก็มันก็ได้มาหมดแล้วแหละ แต่ว่ามันก็มีเพิ่มก็ดีอะมีเพิ่มก็ <laughs> จริงๆการ์ดท่าผมก็สนใจนะในการแบบชุดเกราะท่าแพงมากเลย การลง ที โอ ซี ของพวกเราเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ก็อยากได้หลายใบอยู่นะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาซัดตัดซัดให้หมดเลยนะฮะ ห้าสิบสองใบเอาให้หมดนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของพวกโค้ด ตอนนี้โค้ดเยอะมากนะครับ ก็อย่าลืมไปกรอกผม เดี๋ยวผมใส่โค้ดไปข้างล่างนะทุกคนนะ มีโค้ดใหม่ประมาณ สี่ห้า โค้ดนะฮะ เราก็อย่าลืมกดตัวของ survey ด้วยนะครับ เป็นการทำแบบสอบถามก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ที่สุ่มอย่างละใบนะฮะ ใบสีทองอย่างละใบก็ จัดกันไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกรอกตัวของโอดินด้วย คือมีตัวของโอดินกิฟต์ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็อย่าลืมนะพูด <laughs> เพียบเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ อ่ะ มา เริ่มเลยดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า คือเรียกว่าเดี๋ยวผมขอเปิดแบบ เบาๆก่อนแบบทีละใบทีละใบก่อนเดี๋ยวเราไปทีละห้าให้มันแบบ แล้วกูจะเงียบทำไมวะ <laughs> แล้วกูลุ้นอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย เราเคยมีใบนี้ปะอันนี้คือผมมันมันไม่ใช่การ์ดสีดีหรอกแต่อยากรู้แค่ผมเคยมีหรือเปล่าวะ เออ เอาผมสุดตลอดแล้วอะ เอากูสุดตลอด เฮ้ยแต่นี่ดีนะ เอามาเอาเวกได้ครับเพิ่มสิบใบครับ เอาเรื่องเอาชัย ปรับเข้าให้ โอ้โห กูฟ้าล้วน ความจริงแม่งเจ็บปวดว่ะทุกคน ความจริงแม่งเจ็บปวดว่ะ เออหนึ่งอัน ขอสิบครั้งหนึ่งอันดู สิบครั้งหนึ่งอันดูมันจะดีกว่ากันไหม อืมเอากูสุดเสมออุ้ยแต่ปิโกปิโก้ดีนะ เป็นการฟ้าที่ดีครับ อืมเอาผมสุดเสมอเกมน่ารักเกมน่ารัก อืมทำได้ดีทำได้ดีเลทยังดีอยู่เสมอ ไม่เคยออกให้กูหรอกเกมนี้ เปิดแม่งยิ่งท้อ Pirate Scale อืมไป ให้มันรู้แบบว่าไม่ได้อะไรเลยจาก ห้าสิบสองใบให้ทุกคนเห็น ว่าเกมมันดีขนาดไหน มันไม่เคยออก ของแรกมาให้กูเลย อืมดีทำได้ดีต่อเนื่องดีต่อเนื่อง หรือว่าใครที่จะเติมแบบเอาตรงเอาตั๋วนะ ดูไว้เลยนะฮะ ดู rate ไว้นะ ดู rate ดู rate ผมไว้นะครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงฮะ แลกเท่าไหร่วะ ผมมีอยู่สองพันกว่าอันแล้ววะดูดิ ผมจะแลกการ์ดม่วงเนี่ยอะไรบ้างเนี่ยปะวะ <laughs> จะแลกการ์ดม่วงได้อยู่แล้ว โอ้ย ความดวงเกลือเนาะแท้เนาะ บับเขาให้ เอาให้หมดไปทุกคน เร่งครับ เร่ง มีความเร่ง เออ สีทองอะไร เออ มา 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 เลดิกเหรอ ก็ได้แหละ แต่มันมีแล้วอ่ะ แต่ก็ได้อยู่อ่ะ อืม ก็ได้อีกใบหนึ่งก็โอเคอ่ะ ครั้งสุดท้าย ห้าสิบใบได้ทองเลดิกเดียว คุ้มไหม อันเดียวจริงวะแล้ว <laughs> แล้วมึงมาให้กูอันเดียวจริง โอ้โห เอากูสุด เอาผมสุดเสมอ เยี่ยมครับ นะฮะ แล้วก็เออ นี่ทุกคนเนี่ยคืออันนี้นะฮะ นี่ของที่ผมไปกรอกโค้ดมานะครับ อันนี้คือสำคัญเลย นี่คือ นี่คือโอดินนะฮะ ตัวของโค้ดโอดินอย่าลืมไปกดรับกันนะฮะ แล้วก็ของอีกมากมายตรงนี้ผมผมกดรับเลยแล้วกันนะ ของเพียบๆอะ เดี๋ยวโค้ดผมใส่ไว้ให้นะ ก็เป็นฉายาโอดินครับด้วยนะครับ ไตเติ้ลโอดินครับนะ อย่าลืมมารับกันนะฮะ ก็ วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้ทุกคนนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะ แล้วก็ ใครที่ท้อแท้ในการสุ่มกาชาให้ดูผมนะ ให้ดูผมไว้นะครับ ว่ามัน มันก็ภาพนี้แหละฮะ ไม่ต้องตกใจนะ ภาพดีอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ก็ ยังไงฝากช่องของ ที ที เอส ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์กับลงคลิปมันในแจ้งเตือนสุดท้าย มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยทุกคนนะฮะ เจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายฮะ